รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบวินเทจนะครับ เป็นยี่ห้อโซนี่นะครับ โมเดล MR-G306 ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เสียงดีมากนะครับ ระบบอัด ระบบเทป ระบบวิทยุถึงคลื่นร้อยแปดบ้านเราด้วยนะครับ เป็นคลื่นบ้านเราเลยนะฮะ เป็นแบบวินเทจหิ้วนะครับ สภาพโหดสภาพสวยนะครับ รอยน้อยฮะ มีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ Made in Japan นะครับ มีช่องใส่ถ่านเบอร์ D นะครับ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่ เบอร์ D ใช้สี่ก้อนนะ ไม่ได้ทดสอบให้นะครับ ใช้ไฟ ดี ซี สองร้อยยี่สิบ ใช้ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟในตัวนะครับ ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เวลาเสียบไฟดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะฮะ เวลาใช้ไฟบ้านนะครับ ให้กดมาตำแหน่ง เอ ซี นะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้นะฮะ แต่ถ้าใช้ถ่าน มันจะถ้ากดอยู่ตำแหน่ง เอ ซี เนี่ย มันจะไม่ติดนะครับ ให้กดมาที่ ดี ซี นะ เวลาใช้ถ่าน แต่ถ้าเสียบไฟบ้านห้ามกดมาคำว่า ดี ซี เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันมันตัดระบบกันนะฮะ หูฟังเสียงปกตินะฮะ เสียงออกสองข้างด้วยนะครับ ไมค์ใช้งานได้ปกติ เสียงเข้าเครื่องปกตินะครับ เวลาต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าไป ให้เปิดไปที่โหมดวิทยุเสียงจะเข้าไปนะครับ อันนี้ไม่ผมไม่ได้ลองให้นะ ผมจะลองเทปกับระบบวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีเลือกให้หมวดให้เลือกอยู่ด้านหลัง เป็นสวิตช์เหมือน เอ ซี ดี ซี นะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้ไฟบ้านขีด เอ ซี ใช้ถ่าน ดี ซี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ด้านหลัง เดี๋ยวผมทดสอบ เอ เอ็ม ก่อนนะครับ วิทยุนะครับ ฟังก์ชันก็จะเลื่อนด้านหลังเป็น เอ เอ็ม นะฮะ แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
เลื่อนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นวิทยุนะครับตรงนี้เป็น volume
ของรัฐบาลรักษาการบังคลาเทศในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
นะฮะจูนคลื่นจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
หลังจากหารือกับเสนาธิการทหารผู้นำพรรคการเมืองต่างๆตัวแทนจากภาคประชา
อันนี้ เอเอ็มนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเอฟเอ็ม ให้เลื่อนมาด้านขวา
ของกลุ่มผู้อ่อน
เนี่ยอันนี้
แต่ที่นายยูนูสกำลังเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่ฝรั่งเศส
เอฟเอ็มนะครับ เอฟเอ็มแน่นอนรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเอเอ็ม
และคาดว่าจะเดินทางกลับมายังบังคลาเทศในเร็วๆนี้
ก็ถึงทุกคลื่นของบ้านเรา หนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์
ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังประธานาธิบดีชาฮาบุดดิน
เอฟเอ็มหนึ่งร้อยแปดนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะอัดจากวิทยุลงเทป
ประกาศยุบสภาเพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลรักษาการของบังคลาเทศรวมทั้งการประกาศลาออกจากตำแหน่งของนางชิฮาซินา
กด play บวก record นะครับ เทปหมุนปกตินะครับตัวนี้เครื่องสภาพสวยมากนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลาถือว่า
นายกรัฐมนตรีบังคลาเทศและเดินทางออกนอกประเทศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
สภาพดีมากในการในเครื่องที่ อายุขนาดนี้แล้วนะครับ
เป็นผลจากการประท้วงต่อต้านรัฐบาลและสถานการณ์ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องในบังคลาเทศนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าสามร้อยคน
เสียบหูฟังเสียงออกสองข้างด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ auto stop นะฮะ stop แล้วเลื่อนมาด้านขวาจะเป็นเทปนะฮะ ขอขวา ขอซ้ายขวาได้เต็มระบบนะ
ฮาซินา นายกรัฐมนตรีบังคลาเทศและเดินทางออกนอกประเทศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ สามารถอัดลงช่องไมค์นี้ได้ด้วยนะ มีช่องไมค์ตรงนี้นะครับ
เป็นผลจากการประท้วงต่อต้านรัฐบาลและสถานการณ์ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องในบังคลาเทศนับ
ต่อไปฟังระบบเทป เสียงดีมากนะฮะ เสียงดี เสียงดี แล้วก็กดซ้ายขวาได้ทุกระบบ ใช้ไฟบ้านเราด้วยนะครับ ขออนุญาตกรอก่อนนะครับ ขอซ้ายก็ขวาได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเสียงดีเสียงนิ่งนะฮะตัวนี้เสียงดีเสียงนิ่ง
私は会いたいあの人に。夢を見ては涙ぐむ私の恋、誰も知らない。
รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาก่อนการจัดส่งนะลูกค้าจะมีผมจะมีการเทสเปิดเพลงไทยให้ เปิดคลิปแล้วก็ส่งให้นะครับ สำหรับการจัดซื้อที่กลุ่มนี้นะฮะที่เพจนี้นะครับนะฮะโอเคครับขอจบการรีวิวครับขอบคุณครับ